ข้างล่างอะครับ ข้อต่อไปครับ เพราะฉะนั้น เขียนโจทย์ข้อนี้ เขียนเป็นไหมข้อหนึ่ง
เอาให้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ให้เป็นช่องอย่างเงี้ยให้เป็นช่องอย่างเงี้ยข้อหนึ่งเขียนดูซิ อะไรต้องอยู่ช่องสี่เหลี่ยมเขียนช่องสี่เหลี่ยมก่อนเขียนตรงนี้ช่องสี่เหลี่ยมก่อน อะไรอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่งอะไรอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม
22
ดูซิดูโจทย์ดิอะไรอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม
10
10มาจากไหน
มาจากตรงนี้
ฮะดูจากสมการที่10มาจากไหน
มาจากตรงนี้
เพราะฉะนั้นข้อนี้อะไรอยู่ในสมการอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม แล้วขีดสองขีดเฉียงเฉียงลงไปเหมือนนี้ แล้วก็สองวงกลม วงกลมหนึ่งเติมอะไร
เติ
เติมอะไรครับ
ม58
อีกวงกลมครับ
22
เขียนวงกลมใหญ่ๆหน่อย ข้อสามเขียนสี่เหลี่ยมตรงนี้เขียนสี่เหลี่ยมสวยๆ ขีดสองเส้นลงไปก่อน ไม่ต้องยาวมากขีดสองเส้น วงกลมใหญ่ๆหน่อย ใหญ่เกิน ข้อสามอะไรอยู่ช่องสี่เหลี่ยม
80
และอะไรอยู่ในวงกลม
15อยู่หลัง แล้วก็65อยู่หน้า